สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตามกระแสฟุตบอลกับผม แม็ก
และจูนค่ะ วันนี้เราขอพาทุกคนมาจับตามองสถานการณ์ของปีศาจแดง ManchesterUnited ที่มีข่าวเสริมทัพอย่างหนักในตลาดซัมเมอร์นี้ ทั้งนักเตะเข้า นักเตะออก ข่าวลือมากมาย มีทั้งน่าสนใจและเซอร์ไพรส์
เริ่มที่ตัวรุกก่อนเลยครับ แมนยูตกเป็นข่าวกับหลายชื่อ โดยเฉพาะไบรอัน Mbeumo จากเบรนท์ฟอร์ด
ใช่ค่ะ ตอนนี้สื่ออังกฤษรายงานว่า แมนยูพร้อมยื่นข้อเสนอราว 60 ล้านปอนด์เพื่อดึง Mbeumo เข้ามาเป็นตัวสร้างความหลากหลายในเกมรุก เพราะมีจุดเด่นเรื่องสปีดและความขยัน มีสถิติยิงไปถึง 20 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อน
อีกคนที่น่าสนใจคือวิกเตอร์ Gyokeres หัวหอกทีมชาติสวีเดน ที่ทำผลงานโดดเด่นในลีกโปรตุเกสกับสปอร์ติ้งลิสบอน ยิงทะลุ 30 ประตูซีซั่นที่ผ่านมา
ส่วนวิกเตอร์โอซิเมนก็ดูเหมือนจะเป็นข่าววนอยู่ทุกซัมเมอร์ แต่รอบนี้ติดปัญหาค่าเหนื่อยมหาศาล และต้องแข่งกับทีมจากซาอุอย่างอัลฮิลาลที่เสนอข้อเสนอระดับเกิน 100 ล้านยูโร
มีข่าวใหญ่ที่ยังไม่มีใครคาดมาก่อน แมนยูอาจพิจารณาดึง มาร์ค อันเดร ter Stegen จากบาร์เซโลนา
ถูกต้องค่ะ แม้ตอนนี้ยังเป็นเพียงข่าวลือ แต่หากดีลนี้เป็นจริง จะเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญในตำแหน่งผู้รักษาประตู เพราะองเดรโอนาน่าแม้ฟอร์มเริ่มดีขึ้นช่วงปลายฤดูกาลแต่ก็ยังไม่คงเส้นคงวา
หนึ่งในประเด็นที่แฟนผีแดงถกกันเยอะมาก คืออนาคตของเจดอนซานโช และล่าสุดคือ AlejandroGarnacho ทำให้มีข่าวว่าทั้งเชลซี นาโปลี รวมถึงทีมจากซาอุดีอาระเบียกำลังจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แมนยูจะขายเขาช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วโดยค่าตัวน่าจะอยู่ 50-60 ล้านปอนด์ แต่ก็มีข่าวว่าราคาลดลงเหลือ 40-50 ล้านปอนด์แล้ว แต่ถ้าสโมสรอยากขายจริง ค่าเหนื่อย สัญญา และภาพลักษณ์จะเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะการ์นาโชยังเป็นไอคอนของแฟนบอลบางกลุ่ม
ถ้าการ์นาโชออกจากทีมจริง มันจะเป็นการเปิดพื้นที่ระบบทีมให้เหมาะกับแผนใหม่ และหากได้เงินมาแล้วเลือกตัวรุก หรือผู้รักษาประตูได้ตรงจุด เป็นการยกระดับชัดเจน
ตอนนี้แมนยูอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญ หากเสริมตัวรุกสำเร็จ และเคลียร์อนาคตของการ์นาโชซานโชได้ ก็มีโอกาสสร้างทีมใหม่
แล้วคุณล่ะ คิดอย่างไรกับแนวทางของแมนยูตอนนี้ ควรทุ่มดึง Mbeumo หรือโก Gyokeres ดีไหม หรือมองว่ายังมีตัวเลือกอื่นที่เหมาะสมกว่า ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรายการตามกระแสฟุตบอลของเรา เพื่อไม่พลาดข่าววิเคราะห์ฟุตบอลระดับลึกทุกสัปดาห์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ